โอเคนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Champ.M นะครับ ซึ่งทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมมาทำคลิปอะไร คือมือถือพังนั่นแหละ คือปัญหาครั้งยิ่งใหญ่ของผมเลย คือผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะ คือมือถือพังเนี่ย คือว่าผมกลับมาทำคลิปมาประมาณไม่กี่อาทิตย์เองก็มือถือเกิดปัญหาพังนะครับ ถามว่าทำไมไม่ใช้อีกเครื่องนึงอัดคลิปนะครับ ก็มันจะยังไงยังไงอยู่ดีคือมันไม่มีประสิทธิภาพที่จะทำคลิปแบบได้เหมือนเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้คือมันลื่นดีนะ คือถามว่ามันเป็นอะไรนะครับ คือมันมือหน้าจอมันรวนนะครับ สัมผัสไม่ได้นะครับ แต่สัมผัสตรงนี้น่าจะปกติอยู่ แต่ผมสัมผัสตรงนี้ไม่ได้ แต่พอเราสัมผัสไปนานๆมันก็จะรวนนะครับ คือแบบจอสั่นรวนแบบรัวๆเลยนะครับ อันนี้คือตอนนี้ยังปกติอยู่ คือว่าไม่นานหรอกครับ คือผมกำลังจะสั่งจอมา ไม่ไม่ใช่ปัญหาของผมเลยนะครับ ก็จะมาบอกว่าอาจจะงดคลิปประมาณอาทิตย์อาทิตย์ไม่ก็อาทิตย์กว่าๆนะครับ แต่ว่าผมมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ผมกำลังดองไว้อยู่นะ ผมมีคลิปหนึ่งที่ผมยังไม่ตัดอยู่นะ อาจจะจะอะไรนะ จะทำคลิปนั้นลงไว้นะครับ โอเค ก็ อื้อฮือคือมาเป็นอะไรตอนที่แบบอ้ายปัญหาแบบนี้คือน่าจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมมานะ